ค่ะวันนี้เตะมาพบกับเตเน่นิต้านะวันนี้เราจะมาดูขนมโบราณ โตเน่ต้า มาเตเน่เปิดเอง อุ้ยเอาว่ะขนมโบราณ เนี่ยเรียบเลยเรียบเลยขนมโบราณว้าวนี่นะครับขนมโบราณมีอะไรบ้างมาดูกันนี่นิต้าฉีกอะไรเนี่ย
อันแรกอ่ะ แรกเป็นกระเป๋าตุ๊กตา ข้างในก็จะมีเป็นตุ๊กตากระดาษ อันนี้นิต้าชอบไหม
นี่ไงนี่ก่อนเลย
อันนี้เป็น
เฮ้ยอันนี้ขนมโบราณ
อุ้ยบ๊วย แม่ชอบกินมากเลยอันเนี้ย
เฮ้ยแม่
บ๊วย
อันนี้มันมันไม่ใช่ขนมโบราณแล้วเฮ้ยกินเหมือนเดิมเลย
อ่ะไอ้ก้อนหิน
ใช่เหมือนเดิมเลยนะแม่
แล้วอันเนี้ย อันนี้อะไร อันเนี้ยสมัยก่อนเด็กๆแม่กินนะอันละสองบาท
เฮ้ย
อันนี้เป็นนม มิลโก้ใช่ไหมนี่เป็น
อัน
เทนจังเป็นปลาคล้ายๆปลาฮาโลไหมจาจานะครับ เป็น
ขนมบัว
นี่จาจาก็เป็นพวกขนมข้าวโพดป่ะ
ไม่รู้
แป้งข้าวสาลีอะไรอย่างงี้ไหม
มา นี่ไป
นี่โคล่านะแต่นี่อร่อยอันนี้แม่เคยกิน
อันนี้มันอันนี้
อันนี้จะเป็นแบบคล้ายๆรสโคล่าเหมือนกันในขวดอะ
อัน อันนี้เป็นเม็ดเอ็ดโค้กแต่ไม่เคยกินอยู่
เออเคยกินซื้อหน้าโรงเรียนใช่ไหม
ถ้าชุดหน้าโรงเรียนมี
อันนี้เป็นโดมินิป๊อปนะคะเป็นอมยิ้มมาเป็นขนม
อมยิ้มนะนะครับ
อมยิ้ม มันจะป๊อปแปะใช่ไหมเคยกินปะ
ก็น่าจะไม่เคยกินนะ
อันนี้อะไร
หน้านี้ก็จะเป็นอันนี้นะเราเราไม่เคย
ช็อกโกแลต
เพราะเพราะช็อกโกแลตเราไม่เคยกินใช่ไหม
เป็น
เรา
เป็น ขนมรสช็อกโกแลต
คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็น น่าจะเป็นหมากฝรั่งไหมอะ คิดคิดอะ
แล้วก็เกมมัน
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหมากฝรั่งไหมอะ mix fruit เป็นรสผลไม้
หรอ
ใช่นี่ไงน่าจะเป็นแบบว่าขนมเปรี้ยวๆอะลูกอมเปรี้ยวๆอะกินแล้วเปรี้ยวอะอันเนี้ย
หรอ
อ่ะเราจะมาเริ่มกิน
อันนี้ก่อนนะ
โอเคเรากินเอออมมาเลยเออ
เปรี้ยวมาก นี่ก่อน มาขนมอันที่สองนะคะ เนี่ยก็จะเป็น
อ่ะ เอาลองไปกินอันนี้กันว่าอร่อยเปล่า
อันนี้ขนมเหมือนเทียเลยนะครับก็จะมีรสไอ้นี่ของของผมรสแอปเปิ้ลนะครับ
ครับ รส เออเป็นรสผลไม้เนี่ย มัน
แม่
มันเป็นหลอดอ่ะมันเหมือนผงในหลอดไหม กินเป็นไง
อ่ะมันต้องกินมัน เปรี้ยว
เปรี้ยว ต้าจะมาลองกินของในนะคะในกล่องนี้อะไรเนี่ยอ่านไม่อ่านให้ฟังนะ คิดคิด คิดคิด
นี่ครับหมากฝรั่ง
อ่าคิดคิดนะเป็นหมากฝรั่งนะคะเคี้ยวแล้วก็ต้องคายนะคะ กลืนไม่ได้นะคะเด็กๆเดี๋ยวมันติดคอนะลูก เอาคายมา ต่อมามากินบูมชิปเปอร์นะครับ มีของแถมมาให้ด้วยนี่มันจะหมุนได้อะเดี๋ยวลองหมุนดูนะครับ
เริ่มแรก
นี่ดูแม่หมุนนะเป็นไง ว้าว เป็นไง โอ้ หนึ่งสองสาม เป็นไง
เลือกกินเลยยายขายยายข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 ายยายยายยาย มีเลือกกินเลยยาย
ไอ้ใต้อมหัว
ขอหน่อย
เดี๋ยวมาแกะปูจ๋าดูว่าเป็นไง
เอ้ยไม่เอาจะเก็บอร่อยมากเลยนะ
ปูจ๋าเหมือนเป็นไง ปูไทยเหรอ ไม่เป็นลูกปู อ่ะกินเจเน่ป้า อยากกินปูจ๋าดิอร่อยไหม
Wow.
เป็นไง เหมือนปูไทย
ไม่เหมือน เหมือนอะไรอะ
กินไหมลูกอม
นี้เราต้มยำกุ้งดีกว่า ให้เจเน่กินดูว่า เจเน่จะทนกินได้หรือเปล่า
เอาน้ำกิน
ต้มยำนะครับอะไรนึกว่าจะมีเครื่องปรุงมันไม่มีอ่ะ โอ้โหจะหลอกให้เจเน่กินซะหน่อย
อ่ะอยากกินปูจาน
จะลองให้ต้ากินอันนี้นะ อ่ะกิน
อืมจะจะจะได้กิน
เป็นไง
อืม
อ้าวมีไอ้นี่ด้วย
เดี๋ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวเหรอ
เฮ้ยมีไอ้นี่เขียนที่อยู่ได้ด้วยเนี่ย
เปรี้ยวเหรอ
นี่อ่ะนี่อ่านดู